กว่า สองในสาม ของกากอุตสาหกรรมอันตรายในประเทศ ส่วนใหญ่ถูกกำจัดโดยไม่ถูกวิธี เนื่องจากระบบการติดตามไม่มีประสิทธิภาพพอ และผู้ประกอบการไม่อยากเสียค่าใช้จ่ายในการเข้าสู่ระบบกำจัดที่ถูกต้อง จึงกลายเป็นภาระของภาครัฐที่ต้องเข้ามาจัดการ ที่เห็นด้านหลังของดิฉันนี้นะคะเป็นศูนย์บริหารจัดการกากขยะอุตสาหกรรมที่ครบวงจรของเกาะฮ่องกงค่ะ ที่รวบรวมเอากากขยะอุตสาหกรรมนะคะ ทั้งจากคลินิกหรือว่าโรงงานเคมีต่างๆ มารวบรวมไว้และบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ และถูกต้องตามกฎหมายด้วยค่ะ ซึ่งที่นี่เองนะคะก็ถือเป็นต้นแบบที่ไทยจะนำมาใช้จัดทำศูนย์บริหารจัดการกากขยะอุตสาหกรรมในอนาคตค่ะ ที่นี่เป็นโรงงานกำจัดขยะเพียงแห่งเดียวของฮ่องกง ตั้งอยู่ห่างจากพื้นที่ชุมชน ซึ่งแต่ละปีฮ่องกงผลิตกากอุตสาหกรรมจำนวนมาก รัฐบาลจึงตั้งโรงงานนี้ขึ้น และจ้างเอกชนเข้ามาดูแลกำจัดขยะอย่างครบวงจร สามารถติดตามขยะจากแหล่งตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการกำจัด รองรับของเสียทางเคมีได้มากถึงปีละกว่า หนึ่งแสนตัน โรงงานนี้ใช้ระบบ จี พี เอส ติดตามของเสียทางเคมีที่บรรทุกมาจากทั้งประเทศ รวบรวมมาไว้ที่เดียวกัน หลังจากนั้นขยะต้องถูกบำบัดและกำจัดอีกหลายขั้นตอน ก่อนจะเผาด้วยเตาอุณหภูมิสูงในโรงงานเดียวกัน และทั้งหมดถูกควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้แน่ใจว่าไม่เป็นภัยต่อสิ่งแวดล้อมจริงๆ
So we had uh, major upgrade works on the facility, uh, which was uh, to bring it up to level to the latest standards of technology uh, in the, in the area of incineration, but also in data management, data monitoring.
ขณะที่ไทยเองก็เตรียมใช้ระบบ จี พี เอส เพื่อติดตามรถขนส่งกากขยะจากโรงงานอุตสาหกรรมทั่วประเทศภายในเดือนกันยายนนี้
ก็มองดูว่าเออเขามีระบบการจัดการอย่างไร โดยเฉพาะในเรื่องของระบบ tracking นะคะ system โดยเฉพาะระบบ จี พี เอส เนี่ยที่เรากำลังจะเริ่มนำมาใช้ในพยายามจะนำมาใช้ให้ได้ในปีนี้ อันนี้ค่ะก็จะเป็นระบบที่ทำให้เราสามารถที่จะติดตามได้กรณีที่มีมีคนร้องเรียนนะคะว่าเอ๊ะมีการเอา สารเคมีไป ทิ้งที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยเราก็สามารถเช็คได้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ที่สำคัญการให้ผู้ประกอบการนำกากอุตสาหกรรมเข้าสู่ระบบทั้งหมด คงต้องมีการบังคับใช้กฎหมายที่จริงจังและเพิ่มโทษ ตั้งเป้าให้โรงงานอุตสาหกรรมกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าสู่ระบบกำจัดกากขยะภายใน ห้า ปี